สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ทำตำแตงกันนะครับ มาดูกันเลยครับ วัตถุดิบหรือ เครื่องปรุงนะครับ มี กระเทียมนะครับ กระเทียม ก็พริกนะครับ พริกแล้วก็มะเขือเทศ มะนาวครับ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ ปลาร้านะครับ ปลาร้าปรุงสุกนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ แล้วก็เกลือครับ อีกขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับ แตงกวาครับที่สับเรียบร้อยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ครับ เตรียมครกมาแล้วครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะครับ โขลกกระเทียมก่อน ครับ ตามด้วยพริกครับ ใส่น้อยใส่มากตาม ตามชอบนะครับ ผมชอบเผ็ดนิดนึงนะครับ ใส่ เก้าเม็ดครับ เก้าถึงสิบเม็ดนะครับ นี่ก็ ตอนใส่พริกนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ กันพริกกระเด็นนะครับ เกลือจะ ช่วยในเรื่องซับ น้ำนะครับ พริกจะไม่กระเด็นมากนะครับ ไม่เอาแหลกมากนะครับ เอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พริกครับ ไม่ตำละเอียดครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ ใส่สักสามลูกนะครับ ครับ แตงกวาผมก็สามลูกครับ ลูกไม่ใหญ่มากครับ แตงกวา ฝาดลงไปนะครับ ใครชอบมะเขือเทศก็ใส่เยอะๆนะครับ บำรุงผิวนะครับ ครับ มะนาวครับ ใส่ไปก่อน หนึ่งเสี้ยวนะครับ เอาเม็ดออกด้วยนะครับ จะขมนะครับ ครับบีบลงไปครับ ถ้าไม่เปรี้ยวก็เสริมอีกนะครับใครชอบเปรี้ยว ผงชูรสนะครับ กะเอาเลยครับชอบมากชอบน้อยครับ ประมาณ หนึ่งช้อนชาก็ได้ครับ ตามด้วยนะ โกะก่อนครับโกะมะเขือเทศ ให้เข้าก่อน ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าปรุงสุก น้ำปลานิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำปลาร้าก็เค็มอยู่แล้วนะครับ ตามด้วย นี่นะครับ แตงกวาครับ ใส่ลงไปเลยครับ เสริมน้ำปลาร้านิดนึงครับ นะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ ครับดูหน้าตาน่ากินไหมครับ ตักใส่จานได้เลยชุบ ครับ ตำแตงกวาครับ ครับ มาลองชิมกันก่อนนะครับ อืม โอเคครับ พอดีครับ เผ็ดพอดีก็มาเค็มเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ